สวัสดีครับก็ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ Ducati นะครับ Ducati ประเทศไทยเนี่ยก็ มาจัดแสดงโชว์รถนะครับที่งานมอเตอร์โชว์ ปี 2022 นะฮะก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ IMPACT เมืองทองธานีนะ นี่ครับอันนี้เพิ่งเปิดตัวกันไปแบบ สดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับ 6 โมเดล 6 โมเดลรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ line up ปี 2022 นะฮะตอนนี้เรานี่เลยอยู่ข้างหน้า คันนี้นะครับสำหรับ Ducati Panigale V4 นะครับโมเดล 2022 ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับคันนี้ ไม่ต้องบอกอะไรมากเลยนะคือรถที่แบบมีสมรรถนะ แรงที่สุดนะแรงที่สุด เรือธงเลยของตัว Ducati V4 นะครับ Panigale V4 สวยจริงๆนะครับ สังเกตได้นะครับจากตัวโช้คอัพด้านหน้านะครับที่เป็นของ Öhlins นะครับแล้วก็ตัวปั๊ม Brembo ตัวปั๊ม Brembo เป็น monoblock นะครับตัวนี้เป็น Stylema นะครับดูสวยนะครับแล้วก็ดูในส่วนของ ตัวล้อหลังนะ ตรงนี้เป็นแบบ Pro Arm นะครับเป็นแบบ Pro Arm หรือ swing arm แขนเดียวนี่แหละ นะครับโช้คหลังเป็นตัว Öhlins Subtank มาดูข้างบนกันก่อนนี่ข้างบนตัวนี้ นี่เลยครับ สวยงามมากมีการสะบัดอยู่ตรงแผงคอด้านหน้าด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัว โช้คอัพด้านหน้านะครับก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะเป็นแบบไฟฟ้าเป็น Öhlins ไฟฟ้าหน้าจอเรือนไมล์เป็น TFT จอสี โหดูสวยจริงๆรูปลักษณ์นี่คันนี้นี่ถือว่าเล็กแล้วก็เบามากนะจากที่ผมเคยขี่ในโมเดลก่อนหน้านี้เนี่ยตัว Panigale V4 คันนี้เดี๋ยวผมเปิดราคาดูก่อนนะครับสำหรับ ราคาที่เปิดจำหน่ายนะตัวนี้เป็น V4S นะครับโมเดล 2022 เปิดราคาอยู่ที่ 1,289,000 บาทนะครับสำหรับตัวนี้ เป็น V4S โมเดล 2022 นะครับ นี่เรามาถัดดูกันต่อนะมาถัดดูกันต่อตัวนี้ สำหรับใครที่ชื่นชอบ Sport Touring นะ Sport Touring ตัวนี้ถือว่าเป็น ตัวที่เข้าถึงง่ายนะตัวเริ่มต้นเลยสำหรับ Multistrada V2S นะตัวนี้เป็น V2 2 สูบ V นะครับ2สูบ V มาสาย Touring เลยนะครับ น่าสนใจเลยทีเดียวครับสำหรับราคาเริ่มต้นเนี่ย เปิดเมื่อกี้เลยนะครับ 689,000 บาทเท่านั้นเองนะครับนะสำหรับใครอันนี้คือหลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นแบบ เหมือนตัว Ugly Bird นะดีไซน์สวย นะครับ ดูแล้วมันรู้สึกว่าอยากท่องเที่ยวนะสำหรับคันนี้นะครับ ใช้ได้เนอะมีการ์ดแฮนด์มาให้นะครับ ตัวรูปลักษณ์ต่างๆ เนี่ย เป็น handlebar ขี่สนุก ขี่สนุกแน่นอนเดินทาง touring นี่สบายเลย นะครับ รวมไปถึงตัวหน้าจอเรือนไมล์ นี่พูดเป็นจุดๆไปเลยนะครับ ตัวหน้าจอเรือนไมล์ เป็นแบบ TFT จอสีนะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับได้ นี่ครับ ปรับได้มีระบบ Cruise Control ด้วยนะครับ ระบบ Cruise Control การเลื่อน control ต่างๆ อยู่ที่หน้าจอทั้งหมดเลยนะครับ มีบอกหมดอุณหภูมิทริป ความเร็ว speed ความเร็วเฉลี่ย น้ำมันรอบเครื่องยนต์นะครับ ตำแหน่งบอกเกียร์ รวมไปถึงตัว Riding Mode ต่างๆ ตัว Ducati Traction Control Quick Shift Up Down นะครับ ก็มีด้วยให้ดูสปอร์ต ถือว่าคุ้มค่าเลยนะครับ กับราคา 689,000 บาทเท่านั้นเอง Multistrada V2S นะ เรามาดูกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ อีกหนึ่งรุ่นที่ จอดโชว์อยู่ใน โซนนี้ด้วยนะครับสำหรับตัว Streetfighter V2 นะ เป็นอีกหนึ่งคันที่ สำหรับใครที่ชื่นชอบ นะครับ ใครที่ชื่นชอบรถ Naked Bike นะครับ Streetfighter V2 ตัวนี้เป็น 2 สูบ V นะครับ ราคาเริ่มต้นผมบอกราคาก่อนเลยนะครับ กับราคา 729,000 บาทเท่านั้นเองนะสำหรับตัว Street Fighter ใครที่ชื่นชอบรถ Naked Bike เนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ เครื่องยนต์สูบ V นะตัวนี้ไม่ต้องห่วงเรื่อง torque เลย และยิ่งสไตล์รถที่ทำให้เราขี่ได้ดุดันมากยิ่งขึ้น ขี่ได้ดุดันมากยิ่งขึ้น ขี่ง่าย ขี่คล่องตัวเนี่ย ต้องตัวนี้เลย Street Fighter นะ เปิดราคาแล้วก็เปิดตัวไปที่เรียบร้อยในงาน Motor Show นะ ใครอยากจะมา ดูรายละเอียดตัวรถอยากจะมาลองคร่อมลองจับเนี่ย ก็มาดูได้ที่บูธ Ducati เลยนะครับ เรามาดูกันอีกหนึ่งรุ่น เมื่อกี้ดู V2 ไปแล้ว เรามาดูกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นท็อปสุดเลยนะของตัว Street Fighter ตัวนี้นะครับคือ Street Fighter V4 SP เอาง่ายๆเลยอันนี้คือโหผมรู้สึกว่ามันคือที่สุดของรถ Naked แล้วคันนี้ นี่ครับเครื่องยนต์ 1,100 นะครับ 4 สูบ V พร้อมรูปลักษณ์ต่างๆเนี่ยที่มีความเป็น aerodynamic มากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงมีการติดตั้งตัว winglet เนี่ย แบบ 2 ชั้นนะครับ ตัวนี้ สร้างแรง downforce นะครับ สร้างแรง downforce ได้มหาศาลเลยนะครับ เวลาความเร็วสูงๆเนี่ย ยิ่งเป็นจุดอ่อนของตัวรถ naked แล้วเนี่ยนะครับที่เวลาความเร็วสูงน่าจะลอยๆนะครับ มีลมปะทะมากๆยิ่งขึ้น ตัวนี้ตัว winglet ก็จะมาช่วยให้การขับขี่เนี่ย ดีมากยิ่งขึ้น นิ่งแล้วก็เสถียรมากยิ่งขึ้น รวมไปถึง จุดเด่นต่างๆของตัวรถคันนี้เนี่ยดูพิเศษสุดๆเลยนะครับ เพราะว่ายิ่ง เป็นตัวล้อคาร์บอนนะครับ ตัวถังอลูตัวล้อคาร์บอนนะครับที่เป็นแบบ 5 ก้านคู่นะครับ แล้วก็ ตัว swing arm นะครับที่เป็นแบบ pro arm แขนเดียว รวมไปถึง สีนะครับ สีตัวถังนะครับ ที่เป็นแบบอลูมิเนียมขัดเงานะครับ สีตัวถังที่เป็นอลูมิเนียมขัดเงา ระบบช่วงล่าง Öhlins Brembo นะครับโหให้มาแบบเต็มพิกัดเลยสำหรับคันนี้ คันนี้ยังไม่ได้มีการเปิดราคานะครับ อย่างเป็นทางการแต่มีเพียงแค่เป็นราคาประมาณการนะครับสำหรับตัว Streetfighter V4 SP ตัวนี้นะครับ อยู่ประมาณ 1 ล้าน อยู่ประมาณ1,600,000 บาทนะครับเป็นราคาประมาณการนะครับ แต่สำหรับใครที่ อยากจะมาชมตัวจริงนะครับ ก็มาดูได้ที่ บูธ Ducati นะครับ ตัวนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยสำหรับสาย naked ถ้าจะไปให้สุดก็ต้อง ตัวนี้แหละครับ Streetfighter V4 SP นะครับ เรามาดูสาย touring กันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้ เป็น Multistrada V4 เรามาดูกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับตัวนี้เลย Multistrada V4 ตัวนี้เป็น Edition พิเศษนะครับ Pikes Peak นะ เป็นสี Edition Pikes Peak เนี่ยดูสวย ดูสวยเลยนะครับ ก็คือมีกลิ่นอายของ รถแข่ง Pikes Peak เข้ามาด้วยนะครับ มีการ ใช้สีสติกเกอร์ รวมไปถึง ระบบช่วงล่างที่แบบเต็มพิกัดมาเลยนะครับ โอ้โห นี่จากที่ผมมองเนี่ยคือช่วงล่างหน้าหลังนี่คือเป็น Öhlins นะครับ แล้วก็ ด้านหลังก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์ โช้คไฟฟ้าจาก Öhlins เหมือนกันนะครับ ตัวล้อ ตัวท่อไอเสีย โอ้ยอันนี้ฝั่งนี้ยิ่งสวยใหญ่เลยนะครับ ตัวท่อไอเสียเป็น Akrapovic เลย นะครับ ท่อไอเสียเป็น Akrapovic นี่ครับ เลเซอร์เป็น Ducati มาเลยนะครับ ก็คือ พัฒนาให้เฉพาะคันนี้เท่านั้นนะครับ ตัวนี้อันนี้ในส่วนของตัวช่วงล่างนะ ทั้งตัวระบบเบรกนะครับ ตัวล้อตัวยาง รู้สึกว่าตัวยางตัวนี้ก็จะเป็น Pirelli นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็น Rosso 4นะ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะ Rosso 4ล้อ forged ด้วย ล้อเป็น Marchesini forged นะครับ ปั๊มเป็น Stylema โช้ค Öhlins ระบบช่วงล่างนี่คือเต็มพิกัดมาเลย เรามาดูข้างบนกันหน่อยนะสำหรับตัวรถ มาลองเล่นหน่อยโหเห็นแล้วแบบอยากลองกดดูอ่ะ อันนี้คือครั้งแรกเลยนะครับผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเพิ่งเคยเห็น แน่นอนนะครับ นี่ครับหน้าจอเรือนไมล์ TFT ใหญ่จอสี บอกหมดทุกอย่างมีโหมด race ด้วย นี่คือรถ sport touring นะครับใส่โหมด race มาให้ด้วย นะครับมีโหมดการขับขี่เนี่ยครับปรับได้ นี่ดูหน้าจอปรับจากฝั่งซ้ายนี่แหละดูหน้าจอ โหมด race นะครับ โหมด sport touring urban ทุกอย่างนี่คือสามารถปรับตั้งค่าได้ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย เล่นให้ดูเลยอันนี้โหมด race นะครับระบบ traction control นะครับ ABS โอ้โหสามารถเซตโช้คหน้าได้ไฟฟ้า มี Ducati Quick Shift นะครับสามารถเปิดปิดได้ทุกอย่างคือแบบเป็นเทคโนโลยีที่แบบล้ำสมัยมากๆนะถูก ติดตั้งในคันนี้นะครับ คือด้วยลวดลายของตัวรถและด้วยคือมีกลิ่นอายความเป็นรถแข่งรวมไปถึงเทคโนโลยีที่ Ducati ใส่เข้ามาเนี่ยทำให้ตัวรถแบบ มันดูมีคุณค่ามีเรื่องราวหลายๆอย่างรวมไปถึงเทคโนโลยีที่ใส่เข้าไปเนี่ยทำให้น่าขี่มากๆเลย สุดท้ายเลยนะครับเรามาฟังราคากันก่อนคันนี้ เปิดราคาอยู่ที่ 1,579,000 บาทเท่านั้น นะครับโหหลายๆอย่างในชิ้น Kevlar นะครับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลย สวยงามนี่ครับตัวนี้มีเรดาร์ด้วยที่ผมบอกไป เทคโนโลยีล้ำๆตรงนี้คือ เรดาร์นะครับที่ไว้ตรวจจับ ทำงานเกี่ยวกับตัว Cruise Control ที่เป็นแบบ Adaptive นะครับ ตัวนี้ โอ้สวยสวย สวยมากๆโอเคสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับไม่ต้องห่วงเลย1.5 ล้าน 1.6 ล้านมีทอนนิดหน่อยนะครับ สาวกดูคาติ คันสุดท้ายเลยคันนี้คือไฮไลท์ของงานเลยนะครับเพิ่งเปิดตัวกันไปหมาดๆ Panigale V4S นะครับ Panigale V4 SP2 นะครับคันนี้ นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นตัวรถที่แบบ สุดยอดมากๆนะเป็นตัวท็อปที่สุดในบูธนี้เลยนะครับสำหรับตัว V4 SP2 นะครับ เป็นต้องบอกว่าเป็น edition พิเศษนะครับ เป็น edition พิเศษที่ มีการแต่งเติมเสริมแต่งเข้ามาเนี่ยให้เป็น edition ที่ ทุกคนนี่ควรที่จะแบบจับจองเลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยพูดถึงตัวเครื่องยนต์ก่อนนะครับเครื่องยนต์เป็น V4 นะครับ 1,100 ซีซีนะครับ ตัวนี้ ที่สังเกตเป็น die cast นะครับเป็นคลัตช์แห้ง เป็นคลัตช์แห้งนะครับ ยิ่งดังยิ่งวิ่งนะตรงนี้ นะครับยิ่งดังยิ่งวิ่งรวมไปถึงตัว สีสันของตัวท่อนะครับสีสันของตัวท่อเนี่ย สีสันของตัวท่อตัวเฟรมต่างๆเนี่ยนะครับ ที่มีการดีไซน์ใช้สีแบบตัว Winter Test เลยนะครับที่เขาทดสอบกัน นี่มาดูในส่วนของตัวล้อ นี่ ตัวล้อ ดูสวยมากๆเลยนะครับเป็น Pro Arm 5ก้านคู่ นะเป็นคาร์บอนล้อคาร์บอนนะครับ มาพร้อม ยาง Pirelli นะครับ Super Corsa ตัวสายฟ้า SP นะครับก็ ถือว่าเป็นยางที่รองรับแรงบิด ทุกๆอย่างเนี่ยจากตัวรถทั้งหมดเลยเพื่อที่จะส่งแรงเนี่ย จากตัวรถลงสู่ถนน นะครับ ตัวนี้โอ้โหค่อยๆพูดถึงรายละเอียดคันนี้ดีกว่าเพราะว่ามันเยอะมากๆเลยนะครับ เครื่องยนต์นะที่ผมบอกไปเป็น V4 นะครับเครื่องยนต์ V4 4 สูบ V นะครับ ระบบคลัตช์เป็นคลัตช์แห้งนะครับ มีการใช้ fairing เนี่ยที่แตกต่างสีสันแตกต่างจากตัว V4S โมเดล 2022 เพราะว่า ตัวนี้มีการใช้สีเดียวกับ Winter Test เมื่อกี้ที่เราเห็นไปเนี่ยก็คือจะเห็นในตัวของ Street Fighter นะ Street Fighter ตัว SP นะครับ สีสันสวยนะครับสีสันสวยแล้วก็มีเรื่องราวรวมไปถึงตัวถังน้ำมัน นี่ครับตัวถังน้ำมันนี่เป็นอลูมิเนียม นะครับก็ถ้าเอาเป็นภาษาแบบเราดูง่ายๆเลยก็คือตัวนี้เป็นเหมือนอลูมิเนียมขัดเงานะครับแต่พอดีทางตรงนี้ เผื่อจะมีคนคร่อมอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยแปะตัวสติกเกอร์ไว้นะครับกันรอยเวลาคนคร่อมอะไรเงี้ยครับตัวเบาะ นี่ลูกเล่นนะครับ ตัวนี้เป็นหนัง Alcantara นะ Alcantara ดูสวยนะครับแล้วก็หนังเป็น2 step ตัวนี้ก็มีการปักโลโก้ตัว V4 SP2 ด้วย นะครับดูสวย เรามาพูดถึงตัวระบบช่วงล่างกันบ้าง นะครับ ช่วงล่างมาดูกันที่ด้านหลังก่อนนะครับตรงนี้ นะครับเป็น Öhlins TTX นะ Öhlins TTX ปรับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้าเป็น EC 2.0 นะครับก็คือเป็นเทคโนโลยีตัวใหม่ล่าสุดที่ ใส่เข้ามาในรถคันนี้เลยรวมไปถึง ด้านหน้าด้วยนะครับ โช้ค Öhlins โช้ค Öhlins แบบปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับก็ ทุกอย่างตรงนี้เนี่ยทำงานอยู่ในตัวกล่อง ECU ทั้งหมดควบคุมมีแกนต่างๆอัจฉริยะทั้งอย่าง ทุกอย่างเนี่ยควบคุมอยู่ในคันนี้ทั้งหมดเลยนะครับรวมไปถึงระบบเบรก นี่มาดูก่อนตรงนี้ นี่ครับระบบเบรกเป็น monoblock นะครับ Stylema นะครับระบบเบรกแบบ Stylema เข้ามาคือเอาง่ายๆคือตอนนี้ ทุกอย่างที่เป็น top ของตัวถนนเนี่ยนะครับถูกติดตั้งอยู่ในรถคันนี้ทั้งหมดเลย นะครับโช้คอัพไฟฟ้านะครับระบบเบรก ล้อนะครับ ยางจานทุกอย่างคือแบบ top top ทั้งหมดเลยนะครับ เรามาลองเล่นตัวเทคโนโลยีตรงนี้ก่อนมาดูตรงแผงคอ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเลยสำหรับตัวที่เป็น SP2 นะครับ ก็จะมีตัวบ่งบอก นี่ครับ Panigale V4 SP จะมี number บอกแต่ละคันว่า คันนี้เป็น number เท่าไหร่เป็นคันต่อคันเลย คือง่ายๆว่าใครที่ครอบครองเนี่ย ก็จะมี เลข อยู่ตรงแผงคอตรงนี้ นะครับ แผงคอตรงนี้ ดูสวยงาม อันนี้หน้าจอเรือนไมล์นะครับ ซูมเข้ามาใกล้เลย ตัวนี้ก็มีการปรับโหมดปกติเลยนะครับ ว่าเราเนี่ยแบบอยากจะใช้แบบไหนบ้างแบบ <coughs> ตัวนี้ก็มีการปรับโหมดทั้งหมดเลยจากประกับทางด้านซ้ายนะครับ เนี่ยฮะ บอกหมดเลยนะครับ ตัวโหมด นะตอนนี้ปรับโหมดสปอร์ตอยู่นะครับ มีทิป เนี่ยครับเข้ามาแล้ว อันนี้ก็จะละเอียดยิ่งขึ้นนะครับ มีโหมด A นะครับ โหมด A โหมด B Race A Race B นะครับ โหมดแข่ง โหมดสปอร์ต โหมด street นะ โอ้โห อันนี้มันคือ DNA รถแข่งอะนะ มีทั้งหมดเลยสามารถปรับตั้งค่า traction control ABS มี wheelie control ด้วยกันล้อลอยนะครับ นะ มี wheelie control ด้วย Engine Brake Quick Shift Up Down สามารถตั้งค่าได้หมดเลย ทั้งหมดคือแบบ มันคือ DNA รถแข่งอะที่อยู่ในคันนี้ นะครับ สามารถที่จะปลดล็อกต่างๆ ได้ โอ้โห พร้อมรวมไปถึงแบบ ทุกอย่างมันแบบดู ลงตัวมากๆ นะ เดี๋ยวผมดูราคาคันนี้ก่อน คันนี้เห็นเปิดราคาไม่แพงมากด้วยนะครับสำหรับคันนี้ Panigale V4 SP2 เปิดอยู่ที่1.6 ล้าน นะครับ1,660,000 บาทเท่านั้นนะได้คันนี้เลย นะครับ ดูสวยงาม โห เอาเป็นว่าฝากไว้หน่อยแล้วกันนะสำหรับใครที่อยากจะมาดูรถ Ducati ที่เปิดตัวในบูธคันนี้ <coughs> สำหรับใครที่อยากจะมาดูรถ Ducati เปิดทั้งหมด 6 รุ่นเลยในบูธนะครับ ก็ มาดูได้ที่บูธ Ducati Thailand ใครที่ยังสนใจในโมเดลอื่นๆนะครับ ก็ยังมีอีกหลายๆโซนเลยครับ ทั้งตัว Hypermotard นะครับ Diavel นะครับ รวมไปถึง โซน Scrambler นะครับ ก็ยังมีรถรุ่นใหม่ๆ สีใหม่ๆเนี่ยมาจอดโชว์ด้วยนะครับ รวมไปถึง accessory นะครับของทาง Ducati เองที่อยู่ทางด้านขวานะเข้าบูธเนี่ย มีหมวกมีแก้วมีอะไรเงี้ยครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ สามารถมาดูมาจับจองได้เห็นว่าราคามีลดราคาพิเศษด้วยนะครับ สำหรับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องขอ สำหรับตรงนี้นะผมก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสาวก Ducati นะที่จะมาดู รถรุ่นใหม่ๆนะครับ ทั้งตัว Pikes Peak ตัว SP2 นะครับ ถือว่าเปิดตัวนี่ตามกระแสโลกเลย เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวกันไปไม่นานด้วยสำหรับตัว V4 SP2 นะครับ หลายๆรุ่นหลายๆหลาย ๆ มุมของบูธเนี่ย มีรถให้ดูแบบสวยๆ งามๆเลยนะ มาดูได้ที่งาน Motor Show 2022 ที่ Impact เมืองทองธานี ฝาก Ducati ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม